สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ ghoart นะครับวันนี้เราอยู่กับน้องอะไรครับ
ชื่อโยครับ
น้องโยนะครับน้องโยมีเรื่องมาเล่าจากทางบ้านนะครับเป็นประสบการณ์ที่เคยได้พบได้เจอมานะครับเริ่มได้เลยครับ
คือเรื่องที่จะเล่าเป็นเรื่องของตาเรา
ครับ
ย้อนไปประมาณ40 ปี ปีที่แล้ว
ครับ
ตอนนั้นตาเราน่าจะอายุ40 ถึง 50 ปีอะ ตา ก็คือจะมียายคนหนึ่งอยู่ประมาณข้างอยู่ข้างบ้านเรา ยายคนเนี้ยแกชื่อยายทม
ครับ
ซึ่ง คนในหมู่บ้านเขาจะรู้ว่ายายทมอะแกเล่นของ
ครับ
จะไม่ค่อยมีใครกล้าไปเฉียดบ้านยายทม ตอนนั้นอะตาเรา ไปช่วงฝนตกอะตาเราไปหากบหาเขียดอยู่ ที่ ทุ่งนาใกล้ๆบ้าน
ครับ
จังหวะนั้น ก็คือ ไปเจอยายทมไปเจอยายทมอยู่ที่กอไผ่
อืม
ซึ่ง ยายทมแกกำลัง
ทีมงานครับโอเคครับขอบคุณครับทีมงาน
ซึ่งตอนนั้นกำลังเห็นยายทมกำลังนั่งทำอะไรอยู่สักอย่างใกล้กอไผ่ แต่ว่าตาเราก็ไม่ได้กล้าเข้าไปเพราะว่ารู้ว่ายายทมแก เป็นคนยังไง ทีนี้ก็หากบหาเขียดไป กลับมาบ้าน
ครับ
กลับมาบ้านก็ทำอาหารกินแล้วก็แจกคนในบ้าน แล้วหลายๆวันต่อมาก็ ตาเราก็ไป หากบหาเขียดอีก
ครับ
จังหวะนั้นอะเจอยายทมเจอยายทม แกกำลังนั่งทำอะไรสักอย่างอะแล้วแบบ จังหวะนั้นอะแกเหมือนหันมาสบตากับตาเรา ตาเราตกใจเพราะว่า ขณะนั้นอะยายทมอะแกมีเลือดเลือดอยู่รอบๆปาก
ครับ
แล้วก็ กำลังถือกบอยู่
อืม
ซึ่งแกอะฉีกยิ้มให้ตาเราเป็นรอยยิ้มที่แบบ น่ากลัว
ครับ
ยายทมแกก็ ถามว่า กินกับกูไหม แกพูดมาแบบเนี้ยกินกับกูไหม
อืมกินกับกูไหมอะไรเงี้ยเหรอครับ
ก็เหมือนว่าชวนให้ตาเราอะมากินกบกิน้เขียดด้วยกัน
โอ โอ้
แล้วทีนี้แกก็หัวเราะ
ครับ
หัวเราะแบบน่าขนลุกอะ
อืม
ตาเราก็เลยรีบวิ่งออกมา รีบวิ่งกลับบ้าน ซึ่งยังไม่ได้กบได้เขียดสักตัว เช้าวันรุ่งขึ้นก็ คือแก <coughs> ตาเราก็ไป ไปหาผู้ใหญ่ไปปรึกษาเรื่องนี้ ซึ่งผู้ใหญ่อะแกเป็นคนที่ แกเป็นเหมือนหมอธรรมประจำหมู่บ้านด้วยอะ
ครับ
ก็ปรึกษาว่า ผู้ใหญ่ เนี่ย เมื่อวานผมไปเจอยายทมแกกำลัง กินกบกินเขียดอยู่ แล้วก็ เล่าเรื่องที่แบบเจอมาเมื่อคืนให้ฟังอะ
ครับ
ผู้ใหญ่ก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเราไปหา ยายทมที่บ้านกัน
อืม
ซึ่งตอนนั้นก็มีลูกบ้าน สองสามคนอาจติดมาด้วยช่วงนั้นก็เป็นช่วง5 โมง6 โมงใกล้ๆหัวค่ำแล้วอะ
ครับ
เขามารวมกันที่บ้านยายทม มาถามว่า ยาย ยายเป็นปอบใช่ไหมยายไปกินกบกินเขียดใช่ไหม ช่วงนั้นก็มีแบบเป็ดไก่วัวอะไรชาวบ้านตายบางส่วนด้วย เขาก็เลย
โอ้
เหมือนเครียดแค้นยายทมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะ
ครับ
บางส่วนก็ขับไล่แต่ว่าผู้ใหญ่ก็บอกว่า
เกิดขึ้นกับผีปอบ
ให้มาคุยกันให้มาคุยกันก่อนว่าเออ ยังไงจะเอายังไง
ครับ
แต่ว่ายายทมแกไม่ได้ออกมา จน ผู้ใหญ่ทำอะไรไม่ได้ส่วนชาวบ้านที่ขับไล่ก็ขับไล่อยู่อย่างนั้นนะ ขับไล่ได้ไม่นานแกไม่ได้สนใจอะไรแกก็ กลับเข้าบ้านคืน ส่วนชาวบ้านก็กลับเข้าบ้าน แล้วก็เป็นอย่างนี้แบบเรื่อยมา
ครับ
จนหนักเข้าที่ว่า มีชาวบ้านเริ่มตายติดต่อกันแล้วก็มีเด็กทารกตาย ทีนี้ก็เลยขับไล่ ผู้ใหญ่ก็ทนไม่ไหวก็ขับไล่ ขับไล่ขู่บอกว่า ถ้ายายไม่ออกไป ผมจะเผาบ้านยาย เนี่ยฉันจะเผาบ้านยายนะ
อืม
จนว่า ยายทมแก ออกจากหมู่บ้าน ออกไปอยู่ ใกล้ๆป่า หมู่ใกล้ๆป่าแถวหมู่บ้านเนี่ย ทีนี้ก็มาทราบข่าวอีกทีว่า ยายทมอ่ะแกตายแล้ว แล้วก็จบ
อืม
มันเรื่องตอนเด็กก็เลยเล่าได้ตะกุกตะกักเนาะ
เรื่อง อ๋อเรื่องก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้เล่าได้ดีมากเลยครับแบบ ฟังแล้วแบบเคลิ้มตามเลยแบบเหมือน อ่ะเอางี้ลองจินตนาการลองอยู่ที่มืดๆปิดไฟแล้วก็ จินตนาการว่าเราอยู่ตรงนั้นนะมันจะน่ากลัวมากเลยนะ
ใช่
ครับ อุ๊ยขอบคุณมากเลยครับที่มาเล่ารายการเราให้เราได้นำคลิปเรื่องราว ได้ไปลงช่อง
ครับ
ครับ